อเมริกาโน่ร้อนครับ
ขอบคุณค่ะ อืม แต่ฉันว่ามันไม่ค่อยร้อนแล้วนะคะ
เหรอครับ
อืม ร้อนอ่ะ ไอ้ต้าไมโครเวฟชัดๆเลยเนี่ย
แล้วก็เป็นต้าคนขับรถด้วยนะ เพราะวันนี้จะไปส่งแล้วก็รอรับกลับด้วย
<laughs>
เก็บไว้เหรอ
ผมขอคุยกับคุณหน่อย
พุก
ไม่เป็นไรเอเชีย เดี๋ยวคุณไปรอที่รถนะ
ตกลงคุณจะเอายังไงกับเอเหรอครับ
เราคุยกันแล้วครับ ว่าเราอยากใช้เวลาที่เหลืออยู่ให้มีความสุขด้วยกันมากที่สุด
ทั้งๆที่คุณก็รู้ว่าเอจะต้องมาเสียใจทีหลังเนี่ยนะ
ผมเข้าใจนะครับ ว่าคุณห่วงอนาคตของเอเชีย แต่เธอเลือกที่จะอยู่กับปัจจุบันผมก็จะทำปัจจุบันของผมให้ดีที่สุด และเราก็ควรจะเคารพการตัดสินใจของเอเชียด้วยนะครับ
แต่ผมก็ไม่เห็นด้วย คนกับพญานาค อยู่ด้วยกันไม่ได้หรอก
ผมเข้าใจนะครับ แล้วผมก็ขอโทษด้วยที่ผมทำอย่างที่คุณต้องการไม่ได้ แต่ถ้าผมต้องเลือกระหว่างความต้องการของคุณกับเอเชีย ผมคงต้องเลือกคนที่ผมรักนะครับ